อุ้ยขอลงไว้
เห็นน้ำ
ไม่ลงไม่ลงนาวา
เห็นน้ำเป็นปลา
อืมอันนั้นสะพานมอเตอร์เวย์นะคะน่ะ สะพานมอเตอร์เวย์นะคะ
พ่อเหมือนหนูลอยเลยค่ะ
ว้า
เนี่ยทำ
นี่ค่ะชาวบ้านมาหาปลากันนะคะ
ไป ว่าเราไปขับธรรมดานะ
โอ้ ไอติมลงไปขายในน้ำนะจ๊ะเมื่อกี้ อันนั้นเขายายเที่ยงนะคะ โอ้วิว
บรรยากาศเทียบเทียบทาง
นาวามันสกปรกลูก มันไม่สกปรกมันนี่อยู่ อู้ก็หาปลานาวาอย่าให้มันเปียกนะลูก
โอ้ย
นาวามันจะเปียก
หน้าหอด แม่ไก่น้ำ
นาวา ถ้าเปียกแม่ตีนะ บอกไว้แค่นี้เลย